ผมจะเงียบแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ แสงมันจะหยุดทันทีครับ นี่ ว้า ถ้าคุณเป็นคนชอบตกแต่งคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณเป็นคนชอบตกแต่งบ้านนะครับ หรือว่าชอบจัดโต๊ะคอมจัดแสงจัดมุมเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดจากทาง nanoleaf ครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี ต่างๆ ที่สามารถปรับแต่งควบคุม ปรับแสงสีความสว่างได้แบบตามความต้องการเลยนะครับ นี่วันนี้ผมมีมาหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็มีติดตั้งไฟ nanoleaf ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยากจะขออวดขอขิงสักนิดนึง คุณเห็น panel นั้นไหมครับ มันคือของ Limited Edition ที่มีแค่ สิบ ตัวในประเทศไทยแล้วก็ก็อยู่ที่ผมแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ใครอยากได้ก็รีบไปหากันเอาเองแล้วกัน มาเรามาทำความรู้จักกับไฟ nanoleaf กันก่อนนะครับสำหรับในส่วนของตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยจริงๆในท้องตลาดมันจะมีขายอยู่หลากหลายยี่ห้อมากๆนะครับ แต่เจ้า nanoleaf เนี่ยเรียกว่ามันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาสามารถ sync เข้ากับตัวแอปพลิเคชันของบ้านได้นะครับ เช่นตัว HomeKit ของทาง Apple นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Google นะครับ Google ภายในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถ sync ตั้งค่าใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟของทาง nanoleaf เองเนี่ยเราสามารถ custom ปรับแต่งได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นเอาไฟตัวสามเหลี่ยมด้านหลังตรงนี้มาติดผสมกับตัวไฟหกเหลี่ยมด้านหน้าที่ผมวางไว้อยู่ตรงนี้ สามารถผสมปรับลายจะซื้อกี่แผงกี่ panel ทำได้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือข้อดีของไฟ nanoleaf นะครับ แล้วมันก็สามารถปรับเอฟเฟกต์ลูกเล่นให้มัน sync อะไรต่างๆได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวกันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นไฟตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยที่ผมบอกมันเป็น Limited Edition จะมีแค่ สิบ ตัวในไทยเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือ เก้า แล้ว วันนี้ผมสอยมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเจ้า nanoleaf Ultra Black Triangle Smarter Kit นะครับ ก็จะเป็นแผงตัวสีดำนะครับ มีทั้งหมด เก้า ชิ้นด้วยกัน แต่ละชิ้นเนี่ยมันสามารถซื้อมา custom ได้นะ อย่างไอ้ส่วนสามเหลี่ยมตัวนี้มันจะมีไซส์ที่เป็นสามเหลี่ยมตัวเล็กกับไซส์ที่เป็นสามเหลี่ยมตัวใหญ่ มีสีขาวแล้วก็มีสีดำ หรือถ้าสมมติคุณไม่ชอบตัวที่มันเป็นตัวแผงสามเหลี่ยม คุณก็ไปซื้อเซตอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ เขาจะมีตั้งแต่เซตเริ่มต้นแบบ หก ตัว เก้า ตัว สิบสอง ตัว สิบห้า ตัว ก็จะมีหลากหลายราคาหลากหลายจำนวนนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้ยิ่งใหญ่อลังการก็ไปซื้อเซตใหญ่ๆได้นะครับสำหรับในส่วนของตัว panel นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเชื่อมต่ออะไรต่างๆด้วย แต่ไว้ก่อนแล้วกันอ่ะตัวนี้ครับจะเป็นในส่วนของตัว ไฟ nanoleaf ที่มันเป็นไฟเส้นๆนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณดูฉากหลังของผมอยู่ คุณจะเห็นกับไฟสีน้ำเงินในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมเอาไปแปะในส่วนโซนหลังทีวี แล้วก็ให้มันส่องสะท้อนไฟขึ้นมาก็ดูสวยงามมาก คุณสามารถเอาไปแปะตามชั้นวางของตามโต๊ะคอมพิวเตอร์ขอบโต๊ะด้านหลังอะไรต่างๆ ให้มันดูสวยงามได้ แล้วก็ปรับเป็นไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้านได้นะครับ เป็นตัว nanoleaf ที่มันเป็นไฟไฟในบ้านแหละเออคุณก็เอาไปเปลี่ยนกับขั้วเปลี่ยนหลอดที่บ้านได้ มันจะเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ sync ไฟได้ทั้งหมด ปรับแต่งได้ทั้งหมด สร้าง mood tone ปรับเป็น อาร์ จี บี หรือเอาเป็นสีปกติ setting ได้ทั้งหมดเลยสำหรับในส่วนของตัว nanoleaf ตัวนี้นะครับ โดยเดี๋ยวผมจะลองแกะในส่วนของตัวนี้เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ นี่มันก็คือในส่วนของตัวแผง panel ไฟของตัว nanoleaf นะครับผมก็เขาจะเป็นแบบแผ่นเรียบๆเลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์ให้กับตัวขา pin ไฟนะครับ ด้านหลังตรงนี้เขาจะมีตัวที่เป็นขา pin แล้วมันก็จะมีตัวขั้วเล็กๆอยู่หนึ่งตัวนะครับ เราสามารถเอาไปแปะตรงนี้ แล้วก็เอาไปแปะกับตัว panel อื่นๆที่มันเป็นไซส์สามเหลี่ยมตัวเล็กไซส์สามเหลี่ยมใหญ่หรือจะเป็นตัวหกเหลี่ยมไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรต่างๆที่ทาง nanoleaf มีเนี่ยสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ปรับแต่งรูปแบบได้ตามความต้องการทั้งหมดนะครับ แล้วพอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัว controller ตัวเล็กๆอยู่หนึ่งตัวนะครับ เราเอาไปวางไว้ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปิดปิด ปรับระดับแสงสีได้นะครับ หรือว่าจะปรับให้มันเป็นโหมดสี random หรือแม้แต่กระทั่งให้มัน sync ตามเสียงอย่างด้านหลังที่ผมใช้งานอยู่ หลายๆคนน่าจะยังงงอยู่อะไรคือ sync ตามเสียงนะครับ คุณเห็น panel ตอนนี้ไหมครับที่ผมติดเอาไว้นะครับ มันก็เป็นไฟสีแดงกระพริบกระพริบใช่ไหมผมจะเงียบแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ แสงมันจะหยุดทันทีครับ นี่ ว้า เป็นยังไงบ้าง ก็เขาสามารถ sync กับเสียงได้นะครับ ตรงนี้นี่แหละมันจะไปเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมนะ สมมติเวลาคุณเล่นเกมพวกเกมยิงปืนใช่ไหมคุณต่อ panel เยอะๆอย่างเงี้ย แล้วพอเวลามีฉากยิงฉากบู๊ฉากแอคชั่นนะครับ คุณลองดูไฟแล้วกันมันจะให้อารมณ์แบบ ปัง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 เนี่ยมันก็จะเป็น mood tone ที่คุณสามารถปรับแต่งได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของคุณแล้วว่าคุณจะปรับแบบไหนให้มันเป็นไฟสีอะไรต่างๆเนาะก็อันเนี้ยมันจะมีตัวแอปพลิเคชันอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวแอปนะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาดูเนี่ยมันจะเป็นตัวแอปพลิเคชันบ้านหรือว่าเป็นของทาง Apple HomeKit นั่นเองนะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือ Apple พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวหลอดไฟที่ผมมีภายในบ้านนะครับ nanoleaf ผมก็จะมีอยู่ สอง ตัวสามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรากดค้างเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการปรับแสงสว่างได้นะครับอย่างอันนี้ผมก็จะหรี่ให้แสงมันลดลง ปรับให้มันแสงเพิ่มขึ้น หรือจะแก้ไขปรับแต่งสีไฟได้นะครับเนี่ยอีกอันนึงก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน สามารถเปลี่ยนสีนะครับนี่เปลี่ยนให้ดูสวยงามอยากได้สีอะไรคุณก็สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการเลย อันนี้คือจุดเด่นจุดเจ๋งของไฟ nanoleaf ครับ ก็นอกเหนือจากในส่วนของตัวแอป HomeKit นะครับที่เป็นของตัว Apple เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวแอป Nanoleaf นะครับซึ่งแอป Nanoleaf มันจัดการได้เยอะมากกว่าก็ถ้าเข้าแอปมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นกับหลอดไฟที่ผมมีนะจริงๆผมจะมีหลายดวงหน่อยแต่ว่าเปิดใช้อยู่ สอง ดวงตอนนี้นะครับจะเป็นไฟ panel กับไฟเส้น ไฟเส้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปในส่วนตรงนี้นะครับอ่าถ้ากดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดปรับแสงปรับ mood ปรับโทน ปรับสีไฟ อาร์ จี บี เซตได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วมันก็เป็นในรูปแบบ real time ด้วยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว shape ตัวนี้ความเจ๋งอย่างหนึ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะคุณเห็นรูปนี้ไหมครับมันจะเป็นเหมือนกับด้านหลังที่ผมติดนะครับแล้วมัน detect แบบ auto ด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องไปจัดรูปแบบท่าทางอะไรนะครับเนี่ยคุณกดเข้าไปหนึ่งทีมันมีแค่ปรับให้หมุนคุณติดแบบด้านไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าตรงเนี้ยผมต่อตัว panel อยู่ด้านล่างซ้ายนะครับมีการจ่ายไฟเลี้ยงอยู่ที่ขั้วด้านล่างขวาและคุณก็แค่ปรับหมุนกลับทิศทางให้มันตรงเหมือนกันแค่นี้จบเลยครับและคุณก็สามารถปรับเป็นแผ่นปรับเป็นแผงปรับเป็นอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับถ้าสมมุติคุณไม่ชอบสีนี้ใช่ไหมคุณอยากจะได้แบบอ่านี่ที่มันให้เป็นแบบสีไฟรุ้งๆไปอะไรมาอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเวียนหัวสามารถเซตได้หมดสว่างไปดูแล้วแสบตาหรี่ครับ เห็นไหมอันนี้สีก็จะอ่อนแล้วนะครับหรือว่าเอาสว่างขึ้นอีก ก็ปรับได้หมดนะครับอันนี้คือแบบเจ๋งมากอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับในเรื่องของการปรับแต่งเนาะก็ลองดูแล้วกันแยกห้องได้จัดแต่งอะไรต่างๆได้ใครที่แบบว่าเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการจัดโต๊ะจัดแสงไฟจัด mood tone ห้องเล่นเกมผมบอกได้เลยครับว่าไฟ nanoleaf มันค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ในเรื่องของการเชื่อมต่อในเรื่องของการปรับแต่งลูกเล่นอะไรต่างๆนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของคุณเลยส่วนเรื่องของขายราคาอะไรต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description ไว้ให้ดีกว่าเนื่องจากว่ามันมีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคามากตามจำนวนที่คุณอยากทำนะครับเริ่มตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นหรือถ้าคุณอยากจะต่อให้เต็มแผงนี้เลยหมดเป็นแสนก็ทำได้นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับวันนี้นะผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ